เลี้ยงเป็ดไข่พลิกชีวิตจากงานประจำมีรายได้หลักแสน ผมสามารถเก็บไข่เป็ดขายได้ทุกวันในการเลี้ยงเป็ดไข่ ขายแผงละ 120 บาท หากต้นทุนค่าอาหารวันละ 300 บาท จะมีรายได้เฉลี่ยวันละ 1,000 บาท ลูกค้าประจำก็คือชาวบ้านในหมู่บ้าน ซึ่งไข่จำนวนนี้ไม่พอขายด้วยซ้ำ ชีวิตโปรแกรมเมอร์หรือนักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่ละวันต้องคลุกคลีอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อรับค่าจ้างในอัตราที่สูง แต่มีบางคนเลือกที่จะปฏิเสธงานในห้องแอร์เย็นๆ รับเงินเดือนเกือบแสน เพื่อไปตากแดด ตากลม ตากฝน ทำอาชีพที่รัก นั่นก็คือเป็นเกษตรกร เลี้ยงเป็ดไข่ เลี้ยงไก่ เก็บไข่ขายได้เงินวันละ 1,000 บาท ใช้ชีวิตหรูๆ อยู่ต่างจังหวัดได้สบาย คุณจักรกรินทร์ ต้นตระกูลโฆษณา หรือคุณเอ็ม ชายหนุ่มวัย 35 ปี เรียนจบคณะวิทยาศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายไอทีบริษัทประกันภัยรถยนต์แห่งหนึ่ง เงินเดือน 60,000 บาท นอกจากนี้ยังสวมบทบาทเจ้าของฟาร์มเป็ดไข่และไก่ไข่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ คุณเอ็มเผยกับเส้นทางเศรษฐีออนไลน์ว่าเกิดและเติบโตในครอบครัวที่ทำไร่อ้อย ทำนา เข้ามาเรียนกรุงเทพตั้งแต่ม.ปลาย จนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัย ก็ยังทำงานอยู่ในเมืองหลวง ช่วยเหลือครอบครัวด้วยการส่งเงินกลับไปจุนเจือที่บ้าน จุดเริ่มต้นในการหันมาเลี้ยงเป็ดไข่ กระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2555 ชายหนุ่มซื้อไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์ 200 ตัว ราคาตัวละ 185 บาท ให้แม่ช่วยเลี้ยงที่จังหวัดชัยภูมิ เลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาติ ให้กินข้าวโพด ข้าวเปลือก รำข้าว ไก่เจริญเติบโตดี ออกไข่ทุกวันเฉลี่ยวันละ 70-80 ฟอง ขายมีรายได้ทุกวัน หลังจากเลี้ยงไก่ไข่ได้ราว 3 ปี ปลายปีพ.ศ. 2558 คุณเอ็มเกิดความสงสาร ไปซื้อเป็ดไข่ปลดระวางมา 40 ตัว ราคาตัวละ 80 บาท เป็ดปลดระวางคือเป็ดที่มีอายุเฉลี่ย 5 ปี เป็ดพวกนี้เตรียมส่งขายตลาดเพื่อนำไปเชือด ในช่วงแรกชายหนุ่มตั้งใจเลี้ยงเอาบุญ แต่เป็ดดันออกไข่เขาเลยเลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราว ผมสงสารเป็ดปลดระวาง ซื้อมาเลี้ยง เลี้ยงตามธรรมชาติ ให้กินข้าวเปลือก รำข้าว ขุนจนอ้วนจนสามารถออกไข่ให้ด้วย คราวนี้เลยไปซื้อเป็ดไข่สาวพันธุ์กากีแคมเบลมาเพิ่มอีก 500 ตัว ลงทุนเกือบ 100,000 บาท เป็นเงินโบนัสจากการทำงานทั้งหมด สาเหตุที่คุณเอ็มไม่ซื้อเป็ดเด็ก เขาบอกว่าต้องเลี้ยงเกือบ 18 สัปดาห์กว่าจะออกไข่ ต้นทุนน่าจะสูงกว่าจะได้ไข่ จึงเลือกเลี้ยงเป็ดสาว ใช้เวลา 2 สัปดาห์ก็ออกไข่แล้ว สำหรับเหตุผลที่คุณเอ็มเลือกเลี้ยงเป็ดไข่ เขาเผยกับเส้นทางเศรษฐีออนไลน์ว่า สภาพพื้นที่บ้านอยู่กลางไร่อ้อย ค่อนข้างเงียบ เป็ดชอบ และจากการที่เลี้ยงไก่ไข่มาก่อน ก็พอจะมองเห็นตลาดว่าไข่เป็ดน่าจะมีโอกาสขายได้ ในส่วนของอาหารที่คุณเอ็มใช้เลี้ยงเป็ดไข่ เขาเผยกับเส้นทางเศรษฐีออนไลน์ว่า ใช้รำข้าว ปลายข้าว ข้าวโพด รวมทั้งข้าวเปลือก มาผสมกับอาหารสำเร็จรูปนิดหน่อย วิธีนี้สามารถลดต้นทุนได้เยอะ เฉลี่ยค่าอาหารวันละ 300 บาทเท่านั้น คุณเอ็มใช้เวลาเลี้ยงเป็ดไข่ราว 2 สัปดาห์ เป็ดก็ทยอยออกไข่ จากเป็ด 500 ตัว เลี้ยงมาเกือบ 5 เดือน ออกไข่แล้วเกือบ 350 ตัว มีไข่ให้เก็บขายวันละ 350 ฟอง โดยเป็นไข่เบอร์ศูนย์ทั้งสิ้น ผมสามารถเก็บไข่เป็ดขายได้ทุกวัน ขายแผงละ 120 บาท หากต้นทุนค่าอาหารวันละ 300 บาท จะมีรายได้เฉลี่ยวันละ 1,000 บาท ลูกค้าเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน ซึ่งไข่จำนวนนี้ไม่พอขายด้วยซ้ำ เป็ดจำนวน 500 ตัวที่คุณเอ็มซื้อมา เขาบอกว่าเป็ดจะออกไข่จนอายุ 5-6 ปี ซึ่งถึงเวลานั้นก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไปแล้ว เนื่องจากคุณเอ็มยังทำงานที่กรุงเทพมหานคร เขาจะมอบหมายให้น้องชาย น้องสะใภ้ และแม่ช่วยกันเลี้ยงเป็ด ส่วนตัวเขาจะกลับบ้านไปดูแลสัปดาห์ละ 2 ครั้ง กิจวัตรประจำวันของผมตอนกลับมาบ้าน เมื่อตื่นมาจะเก็บไข่เป็ด ให้อาหารเป็ด จากนั้นเวลาประมาณ 12 นาฬิกาจะปล่อยเป็ดลงเล่นน้ำที่บ่อน้ำ และราวๆ 16 นาฬิกาจะเรียกเป็ดกลับมากินอาหารมื้อเย็น นอกจากเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ คุณเอ็มยังเลี้ยงหมูอีก 60 ตัว วัวอีก 10 ตัว ใช้พื้นที่เลี้ยงประมาณ 2 ไร่ พร้อมกับได้ปลูกมะนาวจำนวนหนึ่ง และในอนาคตวางแผนที่จะปลูกกล้วยน้ำว้าอีกด้วย ผมเกิดและเติบโตมาในครอบครัวเกษตรกร รู้สึกรักและผูกพันกับอาชีพนี้ แต่ด้วยหน้าที่การงานทำให้ยังไม่สามารถกลับมาเป็นเกษตรกรได้เหมือนพ่อแม่ ตั้งใจไว้ว่าสิ้นปี 59 จะลาออกมาทำเต็มตัว จะมาปลูกกล้วยน้ำว้า มาพัฒนาพื้นดินเพิ่มเติม ขอบคุณที่มาของข่าวเส้นทางเศรษฐี